สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในงานหัวเว่ยนะครับ เพราะว่าเราสิ่งที่เราได้จับในมือคือ Mate สี่สิบ Pro นี่คือ Mate สี่สิบ Series ของเขา สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในมือเนี่ยนะ อันนี้คือเคสของเขาที่เป็น ring light แล้วกันนะฮะปึ้ง เห็นหน้าผมขาวขึ้นไหม
ข่าวขึ้นข่าวขึ้นระดับหนึ่ง
เอ อ นี่นะฮะ
อ่า
ในเรื่องกล้องของเขา ตะกี้ที่เขาโปรโมทเรื่องกล้องนะครับ เราจะให้ดูตรงนี้เลยปุ๊บ เรื่องของนี่นะฮะ แล้วก็ดูเอาวิวนะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถที่จะถ่ายวิดีโอไปพร้อมกับ นี่ดูหน้าผมขาวขึ้นทันที แต่ถ้าสมมติว่าอยากได้เป็น
อืม
pop-up นะครับ กดตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ขออนุญาตเปลี่ยนอย่างนี้
อืม
เอ่อแล้วก็ตรงนี้นะครับ เราสามารถนี้ได้เลย นี่นี่ตรงตรงจุดนี้แหละ ที่ที่หลาย ๆ คนเขาอยากได้อยู่
อืม
นะครับ ส่วนในเรื่องของเนี่ยฮะ สามารถปรับโหมดนี้ได้เลยเห็นไหมฮะปุ๊บโอ้โห คุณจะเอาซูมห้าเท่าฮะ
วาย
นะครับ อันนี้ในส่วนของวิดีโอนะ นี่ยังนี่เราไม่ได้กด record นะครับอ่า
อ่า
แล้วท่านส่วนของ photo photo นี่นะฮะอืมสิบโอ้โหขอ
โอ้ซูมได้ใช้ได้เลยนะ
โอ้โห อันนี้ อันนี้คือไม่อาจเห็นโดยโดยจรรยาบรรณไม่อาจเห็นใบหน้าได้นะครับ เอ่อ อันนี้ อันนี้คือเราเราเราต้องการโอ้โหดูความคม ความคมของภาพ ผมว่ามันโอเคมาก ๆ เลย
อ่า
นะครับถ่าย portrait นะครับ portrait นี่โหมด beauty โหมดอะไรนี้ปกตินะครับ แต่ซูมซูมเข้าโหมด portrait นะฮะ เห็นไหมฮะ มี bokeh มีอะไรเรียบร้อยสามารถ face detect คนได้เลยชัดเจน
เรียกว่าฉลาดนะถ้าถามเออ
ฉลาดเลยฉลาดมาก ๆ นะครับ
ถือว่าฉลาดนะครับ
นี่ในส่วนของเอฟเฟกต์นี้เอฟเฟกต์นี้คือเป็นโปรแกรมของทาง Leica นะฮะ
อืม
อ่าอ่าตอนนี้เราเราลองนี่ของเราเห็นไหมฮะ beauty beauty เราสามารถปรับได้อีก อันนี้คือ อ่า เราซูมหนึ่งเท่า โอเคเลยครับ แล้วเขาบอกว่าเวลาที่ของเราจะถ่ายเซลฟี่ตัวเองนะครับ ถ้าสมมติว่ามีคนหลาย
อืม
ๆ คนนะ ตัวนี้นะครับมี เอ ไอ ที่สามารถปรับ
ขยาย
ขยายได้เองเลย สามารถแบบว่าถ่ายหมู่ถ่ายอะไรแบบสามารถปรับวายออกมาได้เอง
ถ่ายจ่าไม่ได้ฮะต้องถ่ายหมู่ฮะ
เออไม่ต้องถ่ายจากขนาดนะฮะเดี๋ยวผู้กองมานะฮะ
เออเดี๋ยวผู้กองมา
นี่นะครับเห็นไหมฮะ สามารถปรับวายออกมาขนาดนี้ได้เอง
อ่าแล้วถ้าโดยรวมจากกล้องแล้วเนี่ยถ้าตัวน้ำหนักตัวเครื่องเป็นยังไง
แต่น้ำหนักตัวเครื่องนี้ถือว่าโอเคนะ
อืม
แต่ถ้าถือว่าถือนานๆด้วยด้วยมือเดียวก็หนักเอาเรื่องอยู่
อ่า
แต่ถ้าใช้งานทั่วๆไปผมว่าโอเค
อ่าแล้วตัว
แบตเตอรี่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอม
รู้ขนาดเออขนาด
ถือ ถือว่าถือว่า เออเขาปรับเปลี่ยนมา จริงๆ น่าจะให้มา ห้าพัน เลยนะ
อืม
เอออ่ะ
ดูดูหน้าจอหน่อยสิว่ามันกว้างไหมอ่า
เออหน้าจอ
นี่เราดูเออดูหน้าจอดู
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้คืออยู่ในมือนะครับ
อ่าก็เรียกว่ากว้างนะ
เออให้ดูให้ให้ดูเคสให้ดูเคส
เรื่องมุมขอบอ่าเคสอ่า
อันนี้คือที่ที่อ่ะปึ๊บเห็นนะฮะ
อันนี้จริงๆมันมันไม่ได้แถมมา
ไม่ได้แถมแต่แต่ถ้าเกิดสั่งซื้อในเดือนนี้
อ่าในช่วงนี้
นะครับจะได้ทั้ง wireless ได้ทั้งปากกา M Pen
อ่า
แล้วก็ได้ทั้งตัวเคส ring light
อ่า
นี่ได้ได้มาหมดเลยเจ็ดพันกว่าบาท
อ่า คุ้มคุ้มคุ้ม
คุ้ม
แล้วก็ตัวมุมขอบครับที่ผมชอบนะขอบมันโค้งมนอ่านี่
นี่นี่นี่ นี่ครับนี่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 ความมนนี่สุดขอบเลยเห็นไหม
เออ
สามารถนี้ได้เลย
อ่าโดยรวมเป็นไงครับเฮีย
โดยรวมถามว่าเสียตังค์ดีไหมเสียเถอะ
เออ
นะคุ้มโอเค
เดี๋ยว
กับราคาที่ออกมาแล้วของแถมสามรายการ
อืม
อ่าฮะของแถมแต่ละการเดี๋ยวเดี๋ยวเราอินเตอร์ภาพของแถมให้ดู
อ่าเดี๋ยวเราไปดูของแถมด้วยอ่าคืนคืนเครื่องก่อนเดี๋ยวติดมือกลับบ้าน
เออ
นี่ครับนี่ครับเราจะไปดูของแถมสำหรับคนที่อ่าซื้อสั่งซื้อในช่วงนี้
นี่ wireless wireless charge นะครับเอ่อชาร์จเร็วมี
อ่า
M Pen
นี่
เอ่อแล้วก็ส่วนตัวตัวเคสเมื่อกี้เราให้เห็นไปแล้วของแถมสามอย่างแต่มีคนกระซิบมาเขาบอกว่าถ้าจะซื้อโอเปอเรเตอร์ให้ลองเช็คดูดีๆบางค่ายแถมนี่ด้วย FreeBuds FreeBuds แต่เป็น FreeBuds สามนะ
โอ้โหรู้สึกว่า
FreeBuds สามนะ
ราคาโปร
ลองลองเช็คดูลองเช็ค
โอเปอเรเตอร์เนี่ยเริ่มต้นเพียงแค่รู้สึกว่า
สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่าแต่ถ้าทำผูกโปรหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ใช่
เดี๋ยวเราไปแอบดูกันวันหลัง
เราเราเราแต่มาทายกันว่ารอบนี้ Catch five เราจะเสียตังค์ไหม
<laughs> แล้วเจอกันครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าตรงบูธในส่วนของการทดสอบ เอ ไอ ของทาง Huawei Mate สี่สิบ Pro นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังดูว่าขั้นตอนในการใช้งานในส่วนของ เอ ไอ เป็นยังไงบ้างนะครับ
โอเคไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า
โอเคนะคะ ก็
อ่า
ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ เอ ไอ tracking นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์หลักของตัว Mate สี่สิบ Pro วันนี้นะคะ วิธีการถ่ายต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะ มันจะเป็นการถ่ายวิดีโอโดยที่มันมีการจับวัตถุให้เราโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องแพนกล้องตามนะคะ เราเข้ามาในโหมดวิดีโอค่ะ หลังจากนั้นเปิดตัว เอ ไอ tracking shot ค่ะ ขออนุญาตโฟกัสไปที่นางแบบคนนี้นะคะ สังเกตไหมคะว่าเลนส์เริ่มขยับที่จะไปโฟกัสนะคะ หลังจากนั้นค่ะกดเริ่มบันทึกวิดีโอได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเรากดโฟกัสที่นางแบบด้านขวาอยู่นะคะโอเค เห็นไหมคะว่าจะมีการชัดลึกชัดตื้นมีการซูมนะคะ สลับค่ะ มาที่นางแบบท่านนี้ นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโหมด เอ ไอ tracking นะคะ ในเรื่องของการถ่าย นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้คือวัตถุอยู่ใกล้กันถูกต้องไหมคะ มันก็จะโฟกัสไปที่เดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ มันจะมีการเคลื่อนไหว การเดินต่างๆนะคะ อ่ากลับมาโฟกัสที่นะคะพริตตี้ด้านซ้ายมือ เห็นไหมคะว่ามันจะมีการจับภาพ pan ไปค่ะ มีการ zoom in zoom out เข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้กันสักนิดนึงแล้วกันเนาะว่าภาพที่ได้เป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพจากโหมด เอ ไอ tracking นะคะ
เรียกว่าเร็วนะครับ เร็วในการ
นะคะ อันนี้ก็ จะเป็นภาพเห็นไหมคะ ตอนนางแบบที่ลุกก็จะมีการซูมนะคะ
อ่า
มีการซูม มีการ เอ่อขยับโดยที่แนทไม่ได้ขยับอะไรเลยนะคะ อย่างที่เห็นกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ tracking shot ค่ะสำหรับ Mate สี่สิบ
อืม
Pro นะคะ
ครับขอบคุณนะครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ